ณโรงเรียนแห่งหนึ่งก็ต้องเจอกับหญิงสาวคนนี้ที่ไม่มีสีหน้าท่าทางอะไร แล้วก็พ่อหนุ่มหัวเหลืองคนนี้เนี่ยไอ้เหี้ยหัวเหลืองหรือหัวแดงวะมันก็จ้องแบบนั้นอยู่สักพักทั้งสองก็ทำการเล่นไพ่มันก็จ้องอยู่อย่างนั้นจ้องไอ้เหี้ยแม่งจ้องโคตรนาน ในอนิเมะแม่งจ้องโคตรนานเลยไม่พูดไม่เหี้ยอะไรกันเลย แล้วก็มีเพื่อนๆเดินเข้ามาอ๋อ Kashiwada กับ Oota สองคนนั่นกำลังทำอะไรกันอยู่ไอหัวเหลืองคนนี้มันก็บอกว่าพวกเขานั้นกำลังเล่นไพ่อีแก่กินน้ำมันเนี่ยก็ทำการจั่วไพ่ทันที พอจั่วมาแล้วเนี่ยมันก็ถึงกับยิ้มเลย <laughs> เหมือนว่าจะได้ไพ่ดีซะด้วย มันก็กล่าวว่าจะเอาชนะเธอด้วยจิตวิทยาขั้นสุดในการอ่านสีหน้าของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ทำการเลือกไพ่จากมัน และสุดท้ายก็แพ้ราบคาบก็คืออ่านใจเธอไม่ออกเลย มันก็โกรธเลยนะ เอาอีกเอาอีกรอบฉันไม่ยอมหรอกนะต่อจากนี้คือของจริงเว้ย ทีนี้เนี่ยมันก็กะว่าจะอ่านสีหน้าท่าทางของเธอ ถ้าแสดงสีหน้าท่าทางเนี่ยมันก็จะรู้เลยเพราะว่ามันเรียนจิตวิทยามา แล้วเธอก็ จั่วไพ่สุดท้ายก็แพ้อีกเหมือนเดิม สรุปเลยไอ้หมอนี่มันมีชื่อว่า Oota ก็คือมันพยายามที่จะชนะเธอให้ได้ ในเมื่อแพ้หลายรอบแล้วเนี่ยก็จะให้เธอนั้นเป็นคนสับไพ่ดูจากสีหน้าแล้วเนี่ยแม่งสีหน้าเดียว เธอไม่แสดงสีหน้าอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นตกใจหรือไม่ตกใจแม่งสีหน้าเดียว พอมารอบนี้เนี่ยมันก็สังเกตดวงตาของเธอการเคลื่อนไหวจำนวนการกระพริบตา ความเร็วการหายใจ ทุกอย่างความประหม่าความตกใจของเธอท่าทางดีใจ ถ้าหากจับโดนไพ่โจ๊กเกอร์แล้วก็เธอก็จะต้องตกใจอย่างแน่นอน เธอต้องแสดงสีหน้าท่าทางที่ผิดปกติ บอกเลยเป็นวินาทีที่ลุ้นมาก มันก็สังเกตอยู่อย่างนั้นแหละสักพัก ไม่ว่ามันจะเลือกใบไหน สีหน้าของเธอนั้นก็ไม่เปลี่ยนไปสักนิด และแล้วมันก็จั่วโดนไพ่โจ๊กเกอร์ อย่างนี้แทบจะไม่ได้มองไพ่เลยสักนิดเลยอ่ะเอาแต่มองอากาศอยู่ได้ไอ้เหี้ยเธอหลับ <laughs> แล้วก็มีตัวหนังสือออกมาด้วยคือว่าเธอนั้นกำลังเขิน คือมันจ้องหน้าเธอใกล้มาก เธอก็เลยเขิน หลังจากนั้นเธอก็จับได้ไพ่โจ๊กเกอร์ มันก็เย้สำเร็จจะดูสีหน้าท่าทางหน่อยสิไอ้เหี้ยเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิม แต่เธอแค่ตัวสั่นเท่านั้น สุดท้ายแล้วเธอก็ชนะ เธอมีชื่อว่า Kashiwada จะเรียกว่าแม่สาวนิ่งก็แล้วกัน และภาพก็ตัดมายังวันถัดมาณโรงเรียน ทุกคนเนี่ยก็มาโรงเรียนตามปกติ ทุกอย่างก็เป็นอย่างเช่นทุกวัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และเด็กคนนี้สีหน้าก็ไม่เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน <laughs> เธอเป็นสีหน้าแบบนี้ทั้งเรื่องเลย หลังจากนั้นก็มีคนเอาแมงมุมเข้ามาต่อหน้าเธอ แล้วเธอก็พูดว่า เออ ตกใจ <laughs> สีหน้าไอ้เหี้ยด้านข้างนี่แม่งตกใจมากกว่าเธออีก ตกใจที่เธอตกใจ เพราะว่าเธอตกใจเป็นแบบนี้ฮะงงไหมสับสน ก็คือเธอไม่แสดงสีหน้าแม้จะตกใจไอ Oota เนี่ยมันก็พยายามที่จะแกล้งเธอนะทำให้เธอนั้นแสดงสีหน้าอื่นพยายามแกล้งเธอทุกวิถีทางหลังจากนั้นเธอก็เดินต่อไปเรื่อยๆมันก็เข้ามา ทำให้เธอตกใจแล้วเธอก็บอกว่าตกใจพอมาในห้องแล้วเนี่ยมันก็เป่าขลุ่ยซะเสียงดังเลยเธอก็ไม่ตกใจอีกเหมือนเดิมก็คือตกใจแต่ไม่แสดงสีหน้าพอตัดมาอีกมันก็ยังแกล้งอีกแต่เธอก็ยังไม่ตกใจมันก็เริ่มจะหงุดหงิดแล้วเธอเนี่ยไม่แสดงสีหน้าท่าทางสักนิดเลยอ่ะเพื่อนๆเนี่ยก็พยายามบอกมันว่ายอมแพ้เธอนะเธอเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วมันก็บอกเลยเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังนะเหตุผลที่ฉันทำแบบนั้นแล้วมันก็จะย้อนเวลากลับไปนั่นฤดูดอกซากุระกำลังผลิบานไอ้เจ้า Oota เนี่ยมันก็โดนอีกานั้นหยุมหัวมันไม่ใช่แค่นั้นแม่งขี้ใส่ด้วยมันเนี่ยก็ตะโกนด่าไงเลยด่าเจ้าอีกาที่มันมาขี้ใส่แล้วก็มารบกวนมันแต่แล้วมันก็ต้องเจอกับสิ่งหนึ่งที่ทำให้มันตกใจที่ทำให้มันนั้นรู้สึกอึ้งไอ้เหี้ยแม่งขี้เต็มหัวเลย <laughs> แม่งขี้อีกายองอยู่บนหัวเลยแต่เธอนั้นก็ไม่แสดงสีหน้า <laughs> ไม่แสดงสีหน้าท่าทางอะไรเลยมันก็อึ้งเลยอ๋อขนาดโดนอีกาขี้ใส่บนหัวเธอยังไม่แสดงสีหน้าอะไรเลยแล้วก็ไม่ขยับเลยสักนิดแต่เราก็รู้ได้ว่าเขานั้นกำลังเศร้าอยู่เพราะมีตัวหนังสือบอกแล้วเธอก็เดินผ่านหน้ามันไปแบบซิวๆมันเนี่ยก็พยายามตามเธอนะตามเธอมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็อยู่ห้องเดียวกันและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมามันก็เลยคาใจเพื่อนๆก็พยายามห้ามและหยุดสักทีได้ไหมรบกวนเธอเปล่าๆดูจากสีหน้ามันแล้วไม่มีทางแน่นอนและแล้วพอถึงคาบเรียนเนี่ยทุกคนก็เรียนอย่างปกติไม่มีอะไรไม่ผิดปกติสักนิดและแล้วแม่สาวสุดนิ่งคนนี้ก็มาทานอาหารในระหว่างที่ทานอาหารเนี่ยไอ Oota มันก็โอ้ฉันคิดอะไรบางอย่างออกแล้วคือมันนั้นเปลี่ยนน้ำส้มสายชูเอาไปใส่น้ำที่เธอดื่มเพื่อนๆเนี่ยถึงกับเอื้อมละอาในสิ่งที่มันทำแต่เธอนั้นก็หน้านิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นสีหน้าเธอนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเลยสักนิดมันก็โอ้โหแล้วมันก็เดินเข้าไปที่ขวดน้ำของตัวเองพอมาดื่มเข้าไป <laughs> มันถึงกับอ้วกแตกเลย <laughs> น้ำตามันออกเลยคือเธอนั้นสังเกตเห็นหน้าไอ้เจ้า Oota ที่มันยิ้มแปลกๆเธอก็เลยสลับขวดให้มันดื่มเพื่อนๆเนี่ยก็มึงนี่เหี้ยจริงๆแต่ก็แพ้เขาตลอดในระหว่างนั้นแม่สาวสุดนิ่งเนี่ยก็จับเสื้อมันแล้วก็บอกว่าฉันก็ชอบนิสัยแบบนั้นของ Oota มากนะมันก็อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเขินเยี่ยวแตกเลย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ว่าชอบในความหมายแบบนั้นสินะ ไม่ใจเย็นเข้าไว้แต่เธอก็ยังบอกเพิ่มขึ้นใหม่ว่าก็แบบนั้นแหละหมายความแบบนั้นแหละมันก็ไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่จะบ้าหรือเปล่าฉันแกล้งเธอทุกวันเลยนะแถมสีหน้าเธอนั้นก็ยังไม่เปลี่ยนเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอพูดจริงๆแต่สีหน้าก็ยังไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมแล้วสีหน้านั่นมันอะไรกันเล่าทำไมมันถึงไม่มีความยิ้มแย้ม สักนิดเลย แล้วเธอก็พูดอีกว่านายเกลียดฉันงั้นเหรอ มันก็บอกเลย เกลียดสิโคตรเกลียดเลย มันน่าขนลุกจะตายไป สีหน้าไม่แสดงออกสักนิด และเธอนั้นก็เดินเข้าไปใกล้ๆ พอเธอมองดีๆแล้วเนี่ยค่อยโล่งใจหน่อย ปากบอกไม่ใช่แต่สีหน้าเนี่ยมาเลยคือเธอสามารถมองมันออกหมดทุกอย่าง แต่มันไม่สามารถมองเธอออก แต่ไอพวกเพื่อนๆมันก็สังเกตได้อ๋อเธอกำลังดีใจงั้นเหรอสีหน้าแบบนั้น ไอ Oota เนี่ยมันก็มองไม่ออกหรอกว่าเธอนั้นแสดงสีหน้ายังไง ตัดมายังวันถัดมาเนี่ย มันก็เปิดการประชุมเลย ถ้าใครอยากจะจัดการยายนั่น ยกมือขึ้นมา ประชุมเหี้ยอะไร3คน ประชุมอะไรของมึงเนี่ย มึงทำคนเดียวเถอะ พวกกูไม่ทำหรอก มันก็กะว่าจะ stalker เธอ ถ้าหากมีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ย จะต้องเห็นสักนิด เจ้าหัวเหลืองมันก็กะว่าจะเข้าร่วมด้วย มันก็สงสัยเหมือนกัน ตัดมายังวันถัดมา ซึ่งแม่สาวสุดนิ่งคนนี้ก็อยู่คนเดียว ไอ้พวกสามหนอเนี่ย ก็มาแอบดูเธอ แล้วเธอนั้นก็เริ่มหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน แล้วก็ได้เห็นท่าทางของเธอ ไอ้เหี้ยเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย เธอเนี่ยก็ร้องเพลงอย่างสบายใจเสมแต่เธอก็สังเกตได้นะว่ามีใครนั้นมาแอบมองเธอ ไอ้เจ้าสามหนอเนี่ยมันก็เหี้ยไม่ได้อะไรเลย ในระหว่างคาบเรียนเนี่ยไอ้เจ้า Oota มันก็แอบส่องเธอเลยนะ แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าเธอนั้นจะลงมาเล่นบอล ไอ้เจ้า Oota มันวิ่งตามหลัง ไอ้เหี้ยสนามเล่นผู้หญิง มึงวิ่งตามเขาเฉยเลย ตัดมายังห้องทดลองเนี่ย มันก็ยังแอบตามเธอมา ไอ้เหี้ยออกไปแก้โจทย์มันก็ออกไปด้วย เฮ้ย มันทำได้ไงวะ เขาบอกไปให้แก้โจทย์แม่งมันตามไปแก้โจทย์ด้วยซะงั้น ในระหว่างทานข้าวไอ้เหี้ยไอ้สามหนอเนี่ยแม่งก็มานั่งจ้องมอง ไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรเหยินชิบหายเลย มึงดูฟันมาสิแม่งโคตรเย็นเลย สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แต่ว่าตอนทานข้าวเนี่ยเธอก็หน้าแดงนิดหน่อย ไอ้หัวเหลืองเนี่ยมันก็จะเป็นคนที่ละเอียดสุดๆ จดหมด และภาพก็ตัดมาที่สระว่ายน้ำแม่สาวสุดนิ่งก็มาทำความสะอาดที่นี่ ถ้าทำความสะอาดแล้วมันเหนื่อยสุดๆเนี่ยเธอต้องแสดงสีหน้าท่าทางอย่างแน่นอน ในระหว่างนั้นก็มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งที่มาเรียกว่ามีทาโนกิโผล่มาที่พุ่มไม้ด้วย ทุกคนเนี่ยก็อ๋อแล้วไปดูกันไปดูกัน วิ่งแตกตื่นใหญ่เลย ส่วนแม่สาวคนนี้แม่งยืนงง เฮียอะไรวะ อะไรฟะ แม่งตามไม่ทันไอ้พวกสามนอเนี่ยมันก็ตกใจเลยโหสุดยอดเลยอะเธอนั้นไม่ขยับไปไหนเลยสักนิดไม่แสดงสีหน้าเลย จริงๆแล้วเธอก็สนใจอยู่นั่นแหละ แต่ก็แค่ไปไม่ทัน ในระหว่างนั้นไอ้เจ้าหัวเหลืองมันก็สังเกตเลยนะ สังเกตว่าเธอนั้นอยู่ด้วยตัวคนเดียวตลอดเลย ทีนี้เนี่ยเธอก็ทำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหงื่อออกแล้วไอ้เจ้า Oota มันก็สังเกตตาไม่กระพริบเลย หลังจากนั้นมันก็เดินเข้ามา เห็นเธอพยายามอยู่คนเดียวฉันเลยจะมาให้รางวัล มันก็สีดน้ำใส่เธอ แต่เธอนั้นก็หลบได้แบบไอ้เหี้ยกูรู้ว่าหนังอินเดีย มันก็ถึงกับตกใจ นี่มันการเคลื่อนไหวอะไรกันเนี่ย แต่เธอก็ยังบอกว่าเธอนั้นอ่านสีหน้าของมันออก มันแน่ก็พยายามสีดน้ำใส่เธอ แต่เธอก็หลบได้ ในระหว่างนั้นไอ้เจ้าเพื่อนๆมันก็เข้ามาแจมด้วย เรียบร้อยแม่งโดนทรยศ หลังจากนั้นทุกคนก็ไอ้เหี้ยลุมไอ้เจ้า Oota เลยทีนี้เนี่ย ส่วนแม่สาวสุดนิ่งเนี่ยก็ยังงงเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย แม่งตามไม่ทัน แล้วเธอนั้นก็วิ่งตามไอ้พวกนั้นด้วย และแล้วเธอก็โดนน้ำไอ้เหี้ยไอ้ภาพสวย <laughs> เดี๋ยวนะทำไมมึงทำน้ำเป็นสีนี้ให้กูวะ <laughs> รู้สึกตัวแล้วหรือยัง โดนน้ำขาวขุดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็แค่น้ำเปล่าๆ แล้วมันก็ โดนน้ำเข้าแล้วอ่ะ น้ำเยอะชิบหายเลย ไอ้หมอนี่ก็เดี๋ยวฉันจะปล่อยน้ำใส่นายเอง นี่นะแม้ว่าพวกเขานั้นจะปล่อยน้ำใส่หน้ากัน แม่สาวคนนี้ก็ยังนิ่งเหมือนเดิม และสุดท้ายไอ้เจ้า Oota มันก็ต้องหมดสภาพเพราะว่าเหนื่อยเกินไป บอกเลยว่าทุกคนนั้นสนุกสนานด้วยการลุมโทรมไอ้เจ้า Oota ตัดมายังคุณครูเนี่ยคุณครูก็เดินมาเรื่อยๆดูสิไอ้เจ้าพวกนั้นมันทำความสะอาดเสร็จแล้วหรือยัง คุณครูเนี่ยก็วิ่งเข้ามาเลยไอ้พวกแกเล่นอะไรกันเนี่ย ไม่ได้ทำความสะอาดเลยสักนิดเลยนี่หว่าพวกมันก็วิ่งเอาชิบหายแล้วไปแล้วไปแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วทำไมถึงวิ่งเล่นอยู่ในสระว่ายน้ำเนี่ย ถ้าเกิดลื่นล้มจะเป็นยังไง นั่นมันคอนกรีตนะเว้ย สุดท้ายไอ้เจ้าพวก Oota มันก็ต้องมาทำความสะอาดเฉยเลย ในระหว่างนั้นแม่สาวสุดนิ่งก็เดินเข้ามา นี่ Oota ขอบคุณนะ มันก็อ้า เรียบร้อย ดอกนี้ damage critical ฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นสักหน่อย ไอ้เหี้ยมันวิ่งเลย <laughs> มันเขินถึงกับวิ่ง แต่เธอ เธอวิ่งตามเลยทีนี้เนี่ยว่าอย่าตามมาสิจะตามมาทำไมเธอเลยก็ดอกไม้กำลังผลิบานเจ้าสองคนนี้ก็หรือว่าเธอนั้นกำลังเหี้ย <laughs> ไม่ใช่ หรือว่าเธอนั้นกำลังยิ้ม แล้วนี่คือสีหน้าเธอกำลังยิ้มไอ้เหี้ยมึงมองออกได้ยังไงวะนี่ <laughs> คือมองไม่ออกเลยสักนิด และแล้วก็ตัดจบไปแล้วตอนที่ 1ส่วนไอ้เจ้าพวกเหี้ยนี่ก็ยังหาฮานุกิไม่เจอ